สวัสดีครับแฟนๆ channel หมอยาข้างบ้าน วันนี้มาเจอจิงจ้อเหลืองนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปมาฝากกันนะครับ มองเห็นตอนแรกนึกว่าดอกบวบนะฮะลักษณะดอกสีเหลืองเข้มสวยนะฮะดอกใหญ่นะครับ จิงจ้อเหลืองเป็นไม้เลื้อยนะฮะ ลักษณะใบนะครับจะเป็นแฉกลักษณะคล้ายนิ้วมือนะฮะ มี5แฉกย่อยนะครับ ดอกจะเป็นออกสีเหลืองสวยสดใสนะครับ มี5กลีบนะฮะ ดอกใหญ่นะครับ ลองเทียบกับ ฝ่ามือนะครับ ดอกจะใหญ่สวย เหมาะจะปลูกเป็นไม้ประดับด้วย ตอนนี้หายากมากแล้วนะครับ เรามาดูสรรพคุณของจิงจ้อเหลืองกันนะครับ ทั้งเถาหรือทั้ง5เนี่ยจะแก้อักเสบนะครับ ในทางเดินปัสสาวะนะครับ แก้ ปัสสาวะ ปวดขัดพวกนี้นะครับ แก้ตาอักเสบนะฮะ ในส่วนของรากจิงจ้อเหลืองนะครับ จะมีรสร้อนนะครับ ทำให้เจริญอาหาร แก้เลือดกำเดานะครับ ช่วยย่อยอาหารทำแก้เสมหะโลหิตกำเดาและลมนะครับ ตอนนี้หาดูได้ยากแล้วนะครับ ตามธรรมชาตินะมาเจอข้างทางก็เลยถ่ายมาฝากแฟนๆ channel หมอยาข้างบ้านกันนะครับ ให้ได้รู้จักกันไว้ นะครับ